การท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของ softpower ถ้าคุณได้คนท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมาเรียนรู้วัฒนธรรม มาเรียนรู้การกินอยู่หลับนอนของคนไทย และมีความผูกพัน มันก็จะทำให้เขากลับไปเนี่ยเขารู้จักประเทศไทยมากขึ้น เราทำอะไรเขาก็จะรู้สึกว่า เออ เข้าใจประเทศไทย อันนั้นคือ softpower softpower ไม่ใช่เรื่องการขายของอย่างเดียว ไม่ใช่เรื่องการเอาเงิน แต่เป็นเรื่องที่เราผูกใจผูกมิตรทำให้คนเนี่ยเขาชื่นชมเห็นชอบและเข้าใจว่าทำไมเราตัดสินใจทำอย่างนี้อย่างนั้น ถ้าคุณจะเอา softpower แล้วคุณไปมีคาสิโน มีบ่อน แล้วคุณจะได้คนประเภทที่มาเพื่อหวังจะไปเอากำไรจากบ่อนจะหวังจะชนะจากการพนันตรงก็ไปไม่ได้ มันก็ไม่มีอิทธิพลที่ดีอะไรเลย